สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเลี่ยม ชิ้นงานนะครับ ทรงที่เป็นรูตรงกลางนะครับ เป็น donut นะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะครับ ในสไตล์นะครับ สไตล์ของผมเองนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดบล็อกตัวผู้ก่อนนะครับ ใช้อะคริลิก 2.5 นะครับ การเปิดบล็อกตัวผู้เมื่อก็ วาดไปตามรูปทรงนะครับ ก็ ดีไซน์บ้างอะไรบ้างนะครับ ให้มันดูพริ้วแตกต่างไปจากองค์จริงบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ <coughs> นี่ครับทรงพญานาคก็วาดไปปกตินะครับ ก็เสริมเติมแต่งได้นะครับสำหรับการวาดบล็อกตัวผู้นะครับ นี่ฮะ แล้วก็วงจุดกลางๆไว้พอคร่าวๆก่อนเนี่ยวงจุดกลางๆคร่าวๆพอนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ไปเลื่อยนะครับเลื่อยให้มันเป็นสัดส่วนนะครับ ให้มันดูผิวหน่อยนะครับ <coughs> นี่ครับ นี่ครับก็จะได้ทรงประมาณนี้โดยที่ว่าเราไม่ต้องตาม รูปทรงเขาทุกอย่างเพียงแค่ให้เขาสามารถครอบคลุมแล้วมันดูออกมาสวยงามนะครับ นี่ <coughs> นี่ครับหลักการเปิด พระที่เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ โอเคครับนี่คือบล็อกตัวผู้นะครับ ความหนา 2.5 มิลนะครับ ครับ ต่อไปนะครับเราก็มาเปิดบล็อกตัวเมียนะครับ <coughs> เหมือนเดิมนะครับ ใช้อะคริลิก ใช้ กระดาษอัดเปิดบล็อกนะครับ ความหนา 4 มิลนะครับ ใช้ 4 มิลไปเลยนะครับเพื่อนมันกดออกมาได้คมดีนะครับ ทุกวันนี้ผมเลิกใช้ 3 มิลแล้วนะฮะคือตัวเมียจะใช้ 4 มิลตลอดนะครับ ตัวผู้ก็ปรับตามระดับความเหมาะสมนะครับ ครับก็วาดให้มีช่องไฟ 1 มิลนะครับเนี่ยช่องไฟ 1 มิลหน่อยๆนะครับ ครับตอนที่เราขีด <coughs> ให้มีช่องไฟเนี่ย ดิ่งปากกานะครับ ดิ่งดินสอตรงๆนะครับ อย่าเอียงนะครับ เอียงเดี๋ยวด้านหนึ่งใหญ่ด้านหนึ่งเล็กไปทั่วนะครับ คือวางดินสอหรือปากกาดิ่งๆ แล้วก็ วาดขอบให้มันมีช่องไฟ 1 มิลลิเมตรนั่นเอง นี่ครับ ก็ไปทำบล็อกตัวเมียมาปกตินะครับ ทำบล็อกตัวเมียมาปกตินะครับ โอเคนะครับเราก็จะได้ เบื้องต้นนะครับบล็อกตัวผู้ กับบล็อกตัวเมียนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราจะมาทำบล็อกเจ้าตัวโดนัทรูกลางนะครับ ทำรูตรงกลางนะครับแล้วก็เอาชิ้นงานมาทาบดูว่าเราต้องการนะครับวงโดนัทภายในเนี่ยเท่าไหร่นะครับ อันนี้เพื่อนๆดูความเหมาะสมของชิ้นงานนะครับมันไม่มีอะไรตายตัวนะฮะ ก็ง่ายๆเลยไปฉลุทิ้งตามวงกลมที่เราต้องการนะครับ นี่ครับฉลุทิ้งปกติเนี่ยแหละครับให้เป็นวงกลมนะฮะ ตะไบให้ เนียนๆสวยๆมานะครับแล้วเราก็ลองเทียบดู โอเคประมาณนี้ นี่ มันก็จะเป็นรูอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวเราก็ไปทำ เจ้าบล็อกตัวผู้ นะครับทำบล็อกตัวผู้ของโดนัทนะฮะ <coughs> ตัวผู้อีกตัวนะฮะ นี่ครับ บล็อกตัวผู้ที่เราจะกดนะครับเราก็ใช้อะคริลิกที่มันหนาๆหน่อยนะครับหาเศษมานะครับเศษ6มิลนะครับ6มิล7มิล8มิลเอามาได้หมดเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวตรงนี้ ขีดขอบสักหน่อยนึงนะครับ เลาะนะครับเลาะให้มันเห็นเด่นๆหน่อยนะครับ <coughs> นี่ครับผมใช้เศษอะคริลิกที่มีความหนา6มิล นี่ นะครับเราก็มาวาด <coughs> เอาบล็อกตัวเมียมาทาบนะครับแล้วก็ใช้ปากกาเปิดบล็อกเรานี่แหละนะครับให้มันมีช่องไฟ1มิลเหมือนกันนะครับนี่ วาดลงไป แล้วเราก็ไปฉลุเอาเจ้าตัว บล็อกตัวผู้นี้มานะครับ <coughs> บล็อกตัวผู้ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องไปใช้2มิล 2.5 นะครับเพื่อนๆเราต้องใช้ตัวสูงๆไว้นะครับมันจะได้สะดวกตอนที่เรากดพิมพ์นะฮะ นี่ครับ ได้แล้วนะฮะเนี่ย นี่นะครับมันจะเสียบมาอย่างนี้นี่มันมีช่องไฟ1มิลนะครับเนี่ย มันจะเสียบเข้ามานะครับ นี่ เพื่อนก็ไปขัดกระดาษทรายดีๆซะนะครับนี่ครับมันจะเสียบไปอย่างนี้นะฮะ <coughs> นี่ครับ ให้มีช่องไฟ1มิลนะครับ นี่มันจะเป็น ทรงคล้ายๆจุกวายนะฮะทรงคล้ายๆจุกวายประมาณนี้เดี๋ยวผมจะไปตะไบนะครับตะไบแล้วคาดกระดาษทรายนะครับให้เขาเนียนๆนะครับเพื่อนทำให้มันเนียนๆไปเลยนะฮะ นี่ครับ <coughs> เสร็จแล้วเราก็เอาด้านหลังนะครับมาประสานกับเศษอะคริลิกทั่วไปนะครับให้เราจับง่ายเฉยๆนะครับ ให้เราจับง่ายนะครับไม่มีอะไรนะครับขั้นตอนนี้คือเอาด้านหลังนะครับประสานเนี่ยทำ ง่ายๆอย่างเงี้ยครับนี่ ประสานเห็นไหมครับ นี่ด้านหลังของจุกไวน์เนี่ยฮะ เอามาประสานกับพวกเศษอะคริลิกนะครับเดี๋ยวเราจะกดง่ายนะครับมันทำให้เรากดง่ายนะครับ <coughs> โอเคนะครับ เพื่อนๆเริ่มนึกภาพออกแล้วนะครับว่าการทำโดนัท สไตล์ของผมนี่ เป็นแบบไหนนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ นี่เราได้3บล็อกแล้วนะฮะ3บล็อกนะครับบล็อกตัวผู้ตัวเมียบล็อกตัวผู้ของตัวผู้โอเค นะครับ งงๆนี่ครับมันจะกดไปอย่างนี้ปึ้งปึ้งนี่ นี่นี่เราทำให้มันกดง่ายนี่ ช่องไฟ1มิลนะครับอย่าลืม นะครับ <coughs> โอเคครับเดี๋ยวเราจะมานะครับทำ ฐานรองนะครับกรณีนี้เราจะใช้ แผ่นแกนกลาง3มิลในการล็อกพญานาค เพราะฉะนั้น เราจะต้องมีแผ่นรอง 1.5 มิล นะครับฟังไม่ผิดนะครับเพื่อน ผมจะใช้แกนกลางในการล็อกพญานาค3มิลผมจะมีแผ่นรอง 1.5 มิลเพื่อให้เจ้าตัว ตรงโดนัทเนี่ยเขายื่นลงมาต่ำฝั่งละ 1.5 รวมแล้วจะเป็น3มิลนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า มันจะออกมาแบบไหนนะครับ นี่คือแผ่น 1.5 มิลนะครับนี่อะคริลิก 1.5 มิล <coughs> เดี๋ยวเพื่อนทำตามเลยนะครับ เอาบล็อกตัวเมียเนี่ย มาทาบกับแผ่นอะคริลิก 1.5 มิล อย่างนี้ นี่เดี๋ยวเราไปเลื่อยมาให้มันเท่ากันนะครับ นี่อย่างนี้เลยนะครับ ก็วาดวงในสักนิดนึงนะครับวาดคร่าวๆนะครับไม่มีอะไรนะครับจุดนี้วาดคร่าวๆก่อนนะครับ แล้วเราก็เอาเจ้าตัวนะครับ บล็อกตัวผู้เนี่ย นี่บล็อกตัวผู้มาทาบ เห็นไหมครับ บล็อกตัวผู้มาทาบอย่างนี้นะครับ แล้วก็ เขียนวงในนะครับ เขียนวงในนะครับเสร็จแล้วเราจะฉลุนี่ฉลุห่างจากวงในเนี่ยประมาณ3มิลประมาณเนี่ย ฉลุทิ้งไปเลยฉลุตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับนี่ ตัวนี้ตัวเดียวเลยครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับไปเลื่อยออกมารอบนอกแล้วก็ฉลุ จุดในนะครับ นี่หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ นี่เวลาเราวางบนแป้นกดเนี่ยนี่สมมุติเป็นแป้นดันนูนนะฮะแล้วก็วางเจ้าแผ่น 1.5 ลงไปนะครับแล้วก็วางบล็อกตัวผู้ลงไปเห็นไหมครับมันจะมีรูโบลงไปนะครับแล้วก็เวลากดบล็อกตัวเมียปึ้ง ไอ้ตัวเนี้ย จะตัว เดือยตัวนี้เราก็เสียบลงไปปึ้ง แล้วมันก็จะยื่น ยื่นยังไงครับ ยื่นพ้นออกไปจาก ฝาปกติเนี่ย 1.5 มิลนะครับ คือมันยื่นลึกลงไป 1.5 มิล เพราะงั้นเวลาเราประกบฝาหน้าฝาหลังมา มันก็จะมาชนกันพอดีนะครับ <coughs> นี่ โอเคนี่ครับ นี่เจ้าตัวแผ่นรอง 1.5 มิลนะครับ นี่เจาะรูนะครับ เจาะรูด้วย <coughs> นี่เจาะรูตรงนี้ <coughs> นะครับ แล้วก็เอารูนะครับวางที่เดือยนะครับ นี่ เห็นไหมครับ บล็อกตัวผู้ตัวนี้เราก็เจาะรู แอร์ปั๊มเนี่ย วาง ให้มันตรงกันแค่นั้นเอง เห็นไหมครับ <coughs> ดูแล้วทำตามได้เลยนะครับ นี่เดือยมันจะเสียไปอย่างนี้ นี่ครับ ง่ายๆนะครับ สไตล์ช่างจีนะครับ เพื่อนลองเอาไปทำดูนะครับ ดูคลิปย้อนหลังไปย้อนหลังมาแล้วก็เดี๋ยวก็เข้าใจนะครับ <coughs> ก็ ไปปิ้งอะคริลิกมานะครับ อะคริลิกแนะนำให้ใช้ 1 มิลเต็มขึ้นไปนะครับสำหรับงานเลี่ยมพระนะฮะ ผมไม่ใช้ 0.8 นะครับ นอกจากเข้าตลับทองนะฮะ โอเคนะครับ ไปปิ้งนะครับ ปิ้งปิ้งปิ้งพออ่อนอ่อนให้ทั่วนะครับเพื่อน ปิ้งก็ลนลนผ่านๆนะครับ อย่าลนแช่เดี๋ยว จะไหม้เอานะฮะ ปึ๊บ วางปกติดูดีนะฮะ บล็อกตัวเมียเล็งกดปึ้ง หนีบซ้าย แล้วก็ หนีบซ้ายหนีบขวามานะครับ ตัวนี้กดลงไปเดือยกดลงไปตรงรู นี่เรียบร้อยครับ เปิดแอร์ปั๊ม เปิดแอร์ปั๊ม นี่ <coughs> กดไว้กดไว้กดไว้ ครับมือฝั่งซ้ายกดจุดเดียวเลยนะครับ จุดที่เราจุดกลางโดนัทนี่จุดเดียวเลยนะฮะ นี่ กดไว้จนกว่าเขาจะเย็นนั่นแหละครับ ก็ประมาณ1นาทีนะครับ ประมาณ1นาทีแล้วก็ถึงสามารถปล่อยได้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับว่าเราทำเดือยจุดนี้มาให้มันกดได้สะดวกนั่นเองนะครับ <coughs> นะครับ ง่ายๆครับเพื่อนๆทำง่ายๆทำง่ายๆนะครับ ง่ายหมดแล้วครับ ลองดูฮะ นี่ครับ ทิ้งไว้ให้เขาเย็นดีนะครับ แอร์ปั๊มนะครับ ตรงนี้เปิดให้มันแรงๆเลยนะครับ แรงๆเลยนะครับ ก็จะได้นูนๆสวยๆนะครับสำหรับขอบของพญานาค นูนหัวท้ายเนี่ยสวยงามเลยนะฮะ <coughs> นี่ โอเคครับ ถอดออกมาเนี่ยชัดเจนแล้วฮะ เป็น โดนัทสวยเลยนะครับ <coughs> นี่ครับสวยเลยฮะ เรียบร้อยไปหนึ่งฝานะครับ เรียบร้อยไปหนึ่งฝานะครับ นะครับ เป็นขุ่นๆภายนอกไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวตอนเราขัดเงาขัดกระดาษทรายปัดเงามันก็จะใสเองนะฮะ ขอแค่ภายในใสนะครับ ก็โอเคแล้วนะครับ นี่ เห็นไหมครับมันจะเป็น โดนัทล่องลงไปนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกอันนึงนะครับอีกฝาหนึ่งนะฮะ นี่ฝาหลังแล้วก็พลิกบล็อกนี่ พลิกบล็อกนะครับพลิกบล็อกตัวผู้พลิกบล็อกตัวเมียนะครับ นี่ โอเคนะครับไปปิ้งนะครับปิ้งอะคริลิกมานะครับ <coughs> นะครับก็ค่อยๆดูตามทำตามไปนะครับเพื่อน นะครับปิ้งอ่อนๆมานะครับบล็อกตัวเมียเล็งกดแล้วก็หนีบไว้หนีบไว้อย่าเพิ่งเปิดแอร์ปั๊ม ครับเอาตัวช่วย ตัวช่วยตัวช่วยเอา กดนี่บล็อกตัวผู้ตัวนี้กดเปิดแอร์ปั๊มครับ เปิดแอร์ปั๊มเลยเปิดแรงๆเลยฮะ <coughs> นะครับ ช่วงนี้ปั่นงานไม่ทันนะครับเพื่อนไม่มีเวลาทำคลิปเลยนะฮะ มีอีกหลายคลิปเลยอยากจะเอามาให้เพื่อนๆได้ทำตามนะครับแต่ว่า ผม เจองานเร่งเข้ามานะครับก็ต้องทำก่อนนะครับนี่ฮะ <coughs> เสร็จแล้วนะครับปล่อยเย็นพอประมาณแล้วก็ นี่เราก็จะได้ เพื่อนจะสังเกตว่าเดือยตัวนี้จะยื่นนะครับยื่นมา 1.5 มิลจาก แผ่นปกติเห็นไหมฮะ เกิดจากตัวนี้แหละจากแผ่นรองนี้แหละจากแผ่นรอง 1.5 มิลนี่แหละ มันทำให้เดือยตัวนี้มันยื่นออกมาฝาละ 1.5 พอมันมาชนกันก็มีความหนาที่ 3 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ <coughs> นี่เรียบร้อยครับ ง่ายๆครับ <coughs> ก็เดี๋ยวเรา พักฝาไว้นะครับ ไปทำแกนกันดีกว่าครับ <coughs> นี่ มันจะได้อย่างนี้ทำแกนนะครับก็ง่ายๆเลยก็เพื่อนก็วาดปกติเหมือนล็อกรูปหล่อลอยองค์ทั่วไปนั่นแหละครับไม่มีอะไร ครับ นี่ครับลองเอามาประกบกันนะฮะเห็นไหมเดือยตัวนี้มันจะมาชนกันแล้วมันจะมีความหนาที่3มิลพอดีจริงไหมฮะ พอเราทำตัวเจ้าแผ่นรองไว้ 1.5 นี่คือแผ่น3มิลนะครับนี่ใส่ไปมันจะพอดีเป๊ะเลย นี่ครับนี่คือวิธีการทำงานโดนัทนะครับ ที่ตรงกลางมันมีรูนะครับ โอเค พักไว้ก่อน เดี๋ยวไปทีละขั้น นี่คือ3มิล นะครับใส3มิลนะครับ ใส3มิลนะครับ ก็วาดปกติเลยครับจุดนี้ ก็ง่ายนิดเดียวเพื่อนๆก็ทำกันประจำอยู่แล้วก็วาดพอคร่าวๆก่อน แล้วก็ฉลุมาเป็นพอคร่าวๆก่อนนะครับแล้วก็ค่อย มานำมาวาด เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ฉลุเพิ่มเติมนะครับ ในกรณีพระที่เขา ไม่เรียบหรือจับลำบากอย่างนี้นะครับนี่ ไม่ต้องไปซีเรียสมันนะครับวาดพอคร่าวๆแต่อย่าเลื่อยให้มันกว้างจนแบบว่า มันแต่งไม่สวยอย่างนั้นไม่เอา นี่ครับ <coughs> ถามว่าเลื่อยแบบไหนให้มันตรงเหรอครับ โอ้มันก็ต้องเลื่อยให้มันตรงนั่นแหละครับ ก็คือวางเลื่อยแนวดิ่งแล้วก็ค่อยๆเลื่อยไปนะครับเดี๋ยวมันก็ตรงเองนะครับ ถ้าเพื่อนเลื่อยเบี้ยวนะมันก็ต้องฝึกให้มันเยอะๆนะครับ ถ้าเลื่อยอะคริลิกมันยากก็ต้องเลื่อยไม้อัดดูก่อนนะครับ ซื้อไม้อัดเปิดบล็อกเนี่ยมาเลื่อย 2-3 แผ่นก่อนเดี๋ยวก็นิ่งเองครับ นี่ครับฉลุพอประมาณแล้วเราก็ตะไบไล่หาไปเรื่อยตะไบทำไปเรื่อยนั่นแหละครับเพราะว่างานมันมาแบบนี้มันก็ต้องยากไปตามสัดส่วนของมัน นะครับก็ต้องใช้เวลานะครับ <coughs> ใช้เวลา โอเคนะครับตัดมาที่ทำแกนเสร็จแล้วนะครับขัดผ้าขัดอะไรเรียบร้อยแล้วมันก็จะเอาให้มันใสๆนะครับใสๆอย่างนี้นะครับ นี่ ก็วางบนกระจกนะครับหรือจะเป็นอะคริลิกหนาก็ได้นะครับแต่แนะนำเป็นกระจกนะครับสำหรับเขียงแบบนี้นะครับ <coughs> โอเคนะครับ ก็ไปลนแกนมานะครับให้อ่อนนะครับอ่อนนะครับแล้วก็ กดลงไปนะครับพอคร่าวๆนะฮะแล้วก็ เอามาขึ้นบล็อกนะครับเอามาขึ้นบล็อกได้เลยนี่ครับเราก็จัดสรรปันส่วนได้สบายนะครับขึ้นบล็อก นะครับถุงมือก็ใส่ด้วยนะครับมันร้อนนะครับ โอ้ลืมบอกที่ร้านมีถุงมือมาขายแล้วนะครับคู่ละ20 บาทนะฮะเป็นถุงมืออย่างดีไม่มีขนนะครับกันความร้อนได้ดีนะฮะ ก็ถ้าสั่งพวกใบมีดสั่งพวกเพจก็อย่าลืมสั่งถุงมือด้วยนะฮะ นี่นะครับ จัดสรรปันส่วนนะครับจัดสรรปันส่วน อย่างนี้นะครับ จัดสรรปันส่วน ก็ปล่อยให้มันเย็นนะครับปล่อยเย็น ครับ แล้วเราก็ไป เช็ดฝาแล้วก็ไปเช็ดฝามานะครับ มันจะมีนะครับ ฝาแรกเนี่ยเราก็เดินน้ำยาปกตินะครับ นี่ฝาแรกเอาเดินน้ำยาปกติส่วนเจ้าฝาหลังเนี่ยเราต้องไปเจาะรูตรงโดนัทนะครับเจาะรูเท่ากับดอกสว่าน3 มิลเรานี่แหละฮะ ไปเจาะมานะฮะ เจาะไว้เดินน้ำยานี่แหละครับเพื่อน เดินง่ายๆครับพู่กันแต้มก็ใช้ได้แล้วนะฮะ ครับ เจาะมานะครับ ก็วิธีเช็ดให้มันใสก็จะเป็นไม่ว่าจะเป็น พวกซันซิลนะครับหรือ น้ำยาเช็ดกระจกอะไรพวกนี้ก็ใช้ได้แอลกอฮอล์นะครับก็ใช้ได้แต่ถ้าจะใช้แอลกอฮอล์เช็ดก็ เป็นแอลกอฮอล์ ล้างแผลดีกว่านะครับเพื่อนมันไม่อันตรายเท่าแอลกอฮอล์ที่ใช้จุดตะเกียงนะครับ โอเคนะครับ ก็กรีดตัดมาปกตินะครับเหมือนที่เราทำงานปกตินั่นแหละฮะ กรีดแล้วก็หัก ครับ มีหลายท่านเลยนะครับที่ สนใจนะครับที่อยากจะเรียน อยากจะเรียนเลี่ยมนะครับแต่ว่าก็ต้องรอหลังโควิดนิดนึงนะครับเพราะตอนนี้สมุทรปราการนะครับแม่ <coughs> ล้อมหน้าล้อมหลังนะครับ ความวัวไม่ทันหายความควายมาแทรกตลอดนะครับ สารพัดเรื่องราวนะครับก็ต้องรอให้มันซาทุกอย่างก่อนนะครับถึงจะสามารถเปิดสอนได้นะครับ นี่นะครับ นี่ได้แล้วครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเดินฝาหน้าง่ายๆก่อนก็คือเดินปกติเลยนะครับ เดินปกติเลยนะครับ นี่ครับ <coughs> ทำให้มันง่ายๆนะครับมันก็ง่ายนะครับเพื่อน อย่าไปทำให้มันยุ่งยากนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูทบทวน การเดินน้ำยาสีใบมีดเหมือนเดิมนะครับ <coughs> เดินน้ำยาสีใบมีดนะครับ นี่จะใช้ใบมีดเล็กนะฮะก็สะดวกนะครับ ถอดใบมีดง่ายนะครับ วางซ้ายขวาอย่างนี้นะครับเวลาหนีบก็อย่าหนีบเลยใบมีดนะครับ อย่าหนีบเลยเข้าไปนู่นนะครับเดี๋ยวมันจะไปขวางทางการเดินน้ำยาแล้วมันจะเดินน้ำยายากและอาจจะเกิดฟอง นะครับ เศษอะคริลิกหนุนหัวหนุนท้ายหนุนไปเลยอย่างนี้นะครับ หนุนไปเลยครับ การเดินสีใบมีดเป็นการเดินที่ มันไม่ต้องเกร็งมากนะครับคือเดินแบบสบายๆนะครับฝึกให้มันชินแล้วก็ไปเดิน2ใบมีด เดิน2ใบมีดแล้วก็ไม่ต้องใช้ใบมีดนะครับแล้วก็ไม่ต้องเดินด้วยนะครับ โอเค นี่ครับ <coughs> มาเริ่มเลยนะฮะก็เหมือนเดิม AAC Plus นะครับ AAC Plus นะครับ ผมชอบใช้ตัวนี้นะครับฝนตกฟ้าร้องไม่เกี่ยวครับผมทำอยู่ในบ้านนะฮะ AAC Plus นะครับ จัดไปเลยนะครับสูตรแห้งช้านะครับ นี่ครับ ปล่อยน้ำยาไปนิ้วโป้งกดนะครับนิ้วโป้งกดไว้เห็นไหมฮะ น้ำยามาทางนี้นะครับแล้วก็เราก็ค่อยประคองนะครับประคองแล้วก็ดึง เจ้าตัวซิมนี่ออกนะครับเห็นไหมฮะน้ำยาก็จะไหลมานะครับไหลมาหาทางนี้ <coughs> โอเคนะครับใช้ตัวหนีบอ่อนๆนะครับ หนีบขวาหนีบซ้ายไปนะครับ ก็ถ้าใช้แข็งมากนะครับอาจจะเกิดริ้วรอยได้นะครับจังหวะนี้นะฮะ <coughs> โอเคนะครับ ค่อยๆเติมนะครับเติมซ้ายไปนะครับนี่ถ้าก็เรากดคมดีเนี่ยมันจะวิ่งง่ายเลยนะครับน้ำยานะครับผมจะบอก ถ้าเรากดโกงๆเราจะ น้ำยามันไป108 พันประการนี่เนี่ยถ้าเรากดคมๆเนี่ยมันเดินง่ายครับ ฝาเรียบนะครับแล้วแกนก็เรียบนะครับมันก็เดินง่ายถอดซิม ปึ๊บนี่เรียบร้อย ง่ายๆเลยนะครับ แล้วค่อยมาถอดใบมีดทีหลังก็ยังได้เลยนะฮะ นี่ดึงง่ายๆครับใบมีดตัวนี้ตัวเล็กมันทำงานง่ายนะฮะ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ <coughs> นี่ ครับ <coughs> นี่ครับ ฝาแรกก็ปกตินะครับก็คือเดินปกติง่ายๆนะครับเพื่อนก็เดินกันประจำอยู่แล้วนะครับ นี่ ทิ้งไว้นะครับประมาณ3นาที5นาทีนะครับเดี๋ยวเรามาเดินฝาหลังนะฮะ เดินฝาหลังเลยนะ ฝาหลังก็นี่ฝาหลังที่เราไปเจาะรูมานะครับเจาะรูเท่ากับดอกสว่านนะครับเห็นไหมฮะ เจาะแค่นี้แหละฮะ ครับเล็งก่อนนะครับเล็ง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 ไว้เลย เล็งเสร็จ หนีบซ้ายหนีบขวาก็เดินน้ำยาได้แล้วครับไม่ต้องวางใบมีดนะ ยังไม่ต้องวางใบมีดนะครับ นี่ เล็งเล็งก่อนนะครับ นี่ครับ <coughs> ฝึกตามเลยครับใครที่อยากได้ทรงโดนัทนะครับ อันนี้เป็นพญานาคองค์เล็กมากเลยครับก็ทำค่อนข้างยากนิดนึงนะครับถ้าใหญ่ๆแล้วมีรูตรงกลางใหญ่ๆเนี่ยจะทำง่ายมากเลยนะฮะโอเคนะครับ พู่กันต้อยลงไปนะครับต้อยลงไปตรงรูที่เรา เจาะเมื่อกี้นะฮะมันก็จะวิ่งไปซีนกันหมดเลยภายในนะครับภายในโดนัทนะฮะ ทีนี้ก็เต็มเปี้ยนะครับ แค่นี้ก็หมดปัญหานะฮะ นี่ได้แล้วครับ การประสานเจ้าตัวกลางคือง่ายมากนะครับ นี่ <coughs> นะครับทิ้งไว้ประมาณนาทีกว่านะครับ นาที2นาทีก็ได้ครับเพื่อน2นาที2นาทีนะฮะ เดี๋ยวเราก็ มาวางใบมีดพร้อมที่จะเดินฝาหลังนี่ วางใบมีดปกติเลยนะครับมือนิ้วโป้งเราก็กดตรงกลางไว้เลยครับกดไว้ นะครับ เห็นไหมฮะ ซิมหัวบนหัวท้ายนะครับ ต้องรีบๆนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะหมดเวลาแล้วเดี๋ยวตำรวจจะจับครับมันจะเลย 3-4 ทุ่มมันจะลำบากครับกลับบ้าน ครับเพราะลูกพี่ก็สั่งล็อกดาวน์นะฮะ โอ้ไม่ใช่ล็อกดาวน์ครับมาตรการเข้มครับไม่ใช่ล็อกดาวน์นะครับเนี่ยครับปล่อยอย่างนี้เลยนะฮะ นี่ เนี่ยครับ ไฟแบบด่วนๆดึงซิมออกแล้วก็หนีบขวาหนีบซ้ายเหมือนปกติเลย ครับถึงตอนนี้แล้วเพื่อนๆสบายๆแล้วนะครับ ทำมาเยอะแล้วนะครับ นี่ง่ายๆก็เติมซ้ายเติมขวาไปนะครับไม่มีอะไรแล้วฮะ <coughs> เติมซ้ายเติมขวาไปนะครับ นี่ ครับ เติมมาเลยครับ ปูด ปล่อยมันเดือดไปครับเราบีบไว้อยู่แล้วนะครับนี่เห็นไหม น้ำยาเต็มเปี้ยครับ บีบไว้งี้นะครับมันจะไม่เข้าแกนกลางนะครับนิ้วโป้งเห็นไหมฮะ <coughs> บีบไว้นะครับ น้ำยามันรีดมาทางนี้นะครับ แค่นี้เองครับจบแล้ว โดนัทของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะแต่งคร่าวๆด่วนๆให้เพื่อนๆไว้ก่อนนะครับ <coughs> แต่แต่งเสร็จเลยคงไม่เสร็จนะครับเพราะเวลามันหมดพอดีนะครับ เดี๋ยวรถสายตรวจจะมาจับนะฮะ <coughs> นี่ครับ <coughs> นี่เสร็จแล้วไฟฟู่ยิงช่วงหัวสักนิดนึงครับนี่เร่งเลยนะครับเร่งเลยจะได้แต่งหัวบัวได้เนี่ย1 นาทียิง1 นาทียิงนะครับ ยิง5 ครั้ง5 นาทีนะ แต่งได้เลยครับนี่ครับ แต่งคร่าวๆมานะครับเห็นไหมฮะ ตรงกลางนะครับก็ไปเจาะนะครับนี่เนี่ยเจาะสว่านเสร็จแล้วเราก็มา ตะไบนะครับ ตามที่เราต้องการเลยนะครับจะเอาชิดขนาดไหนนะครับ <coughs> นี่ขอบข้างก็ทิ้งปีกประมาณ 2.5 ถึง 3 มิลนะครับ ปีกด้านข้างนะครับ หัวบัวแล้วแต่ดีไซน์นะครับเพื่อนๆจะเอากลมจะเอาอะไรทรง กระจวนทรงอะไรได้หมดครับนี่ <coughs> อยู่ที่เราดีไซน์แล้วนะ นี่ครับ ดูตรงกลางนะครับ <coughs> นี่ครับค่อยๆตะไบไปนะครับองค์นี้จะเป็นองค์เล็กนะครับโดนัทมันก็เล็กไปตามนะครับเพราะพื้นที่ในการทำวงข้างในเนี่ยมันแค่นี้เองนะฮะ <coughs> นี่ครับ นี่ครับค่อยๆเซาะค่อยๆตะไบไปนะฮะ <coughs> พรุ่งนี้นั่นแหละครับถึงจะแต่งได้นะครับเพราะว่าเวลาหมดแล้วนะครับพรุ่งนี้ถึงจะปัดเงานะฮะ ก็ ยังไงก็ต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ <coughs> เดี๋ยววันหลังจะทำเป็นทรงโดนัทแล้วก็ฉีดน้ำมันให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะ อันนี้ในสำหรับของวงแคบนะครับถ้าวงกว้างง่ายกว่านี้เยอะครับเพื่อนๆก็ทำลักษณะเดียวกันนะครับแต่มันมีพื้นที่ในการทำงานได้ดีนะฮะ มันก็จะง่ายกว่าวงแคบๆอย่างนี้เยอะนะครับ ก็ฝึกกันเยอะๆนะครับ มันก็เป็นงานที่เจอโควิดอะไรต่างๆ แต่มันยังมีงานตลอดนะครับ คิวก็เกือบ2 เดือนนะครับ คิวที่ร้านนะฮะ เพื่อนๆก็คิดดูนะครับว่าอาชีพที่เราทำอยู่นี่มัน ได้รับผลกระทบน้อยนะครับ ถึงแม้จะมีโควิดแล้วหนักหนา แต่ว่าก็งานเนี่ยพามันก็ยังมีตลอดนะครับเพื่อนๆนะครับ มีตลอด ฝึกเป็นอาชีพเสริมได้นะครับ ฝึกเป็นอาชีพเสริม <coughs> ช่วงนี้มาเรียนไม่ได้ <coughs> เพื่อนๆก็ นะครับดูคลิปนะครับ ตั้งใจดูคลิปคลิปหนึ่ง คลิปใดคลิปหนึ่งก่อน แล้วก็ทำตามให้มันได้ ตามคลิปก่อนนะครับ แล้วค่อยเลื่อนไปดูรูปแบบที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 นะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จกับการเลี่ยมพระนะครับ สวัสดีครับ